เอาละครับกราบสวัสดีผมมาพบกันแล้วผมระดับพิจัยระบบขัดโลกประสบการณ์นะครับผม วันนี้เป็นตอนที่ 2139 ถึงตอนที่ 2140 นะครับผมเอาละครับเริ่มการเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานเลยดีกว่าครับ เมื่อนานผ่านจากนานบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เทียนดาวก็สามารถพาเย่เทียนกลับมาได้สำเร็จเมื่อถึงเวลาดีเขาก็ได้ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกแม้ว่าร่างวัดตันเตียนของเขาจะถูกสังหารมันก็ไม่มีค่าอะไรเลยแต่ตัวของเย่เทียนนั้นมันมีทรัพยากรจำนวนมหาศาลและลูกปัดทองคำที่ดำปานเพราะในท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเป็นกรณีใดก็ตามพวกเขาต่างก็ต้องการลูกปัดทองคำที่ดำปานนี่เป็นสมบัติในการกลายเป็นพระพุทธบังคันห้าบริษัทสิทธิ์แห่งจุดจบได้รับลูกปัดทองคำที่ดำบันมาทั้งหมดกี่เม็ดบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เทียนดาวได้กล่าวถาม250,000 เม็ดเย่เทียนได้กล่าวตอบกลับมากกว่าจำนวนที่แท้จริง50,000 เม็ดเขารู้ดีว่าวัตถุศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับว่างเปล่าต้องการทำการแลกเปลี่ยนลูกปัดทองคำที่ดำบันกับเขาอย่างแน่นอนดังนั้นเขาจึงได้ทำการเก็บซ่อนลูกปัดทองคำที่ดำบันเอาไปมากกว่า10,000 เม็ดนี่ก็เพื่อครอบครัวของเขาไม่เช่นนั้นเขาคงจะไม่มีวันทำการแลกเปลี่ยนมันได้แน่นอนเมื่อไรก็ตามที่ครอบครัวของเขาเติบโตในขอบเขตบรรพบุรุษระวังขั้นสี่สิ่งพวกเขาอาจจะขาดแคลนลูกปัดทองคำที่ดำปานจนไม่สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษบังคันหาตาแต่ในตอนนี้พวกเขานั้นไม่ได้ขาดแคลนมันอีกต่อไปเพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาจึงเก็บลูกปัดทองคำที่ดำบันจำนวนมากมายเอาไปและเก็บมันไว้บางส่วนลูกปัดทองคำที่ดำบัน250,000 เม็ดอย่างนั้นหรือบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เทียนดาวได้สูดหายใจเข้าลึกๆนี่เพียงพอที่ทำให้บรรพบุรุษดำบังคันหาถึงขั้นจำนวนที่15 คนกลายเป็นพระพุทธบังคันห้าได้อย่างมั่นคงคุณจะต้องรู้ก่อนว่าภายในประเทศเทียของว่างป่ามีบรรพบุรุษดำบังคันห้าไปมากนักอย่างดีที่สุดก็มีบรรพบุรุษดำบังคันห้ามากกว่า300 คนดังนั้นจำนวนที่15 คนนั้นจึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งและยิ่งไปกว่านั้นมันจำเป็นจริงๆที่จะต้องใช้ลูกปัดทองคำเป็นดำบันตะบันป่าอย่างสมเหตุสมผลไม่ใช่หวังแค่ว่าจะสามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษบางคันห้า25 คนขึ้นมาเท่านั้นเพราะอย่างไรก็ตามอัตราความสำเร็จของบริษัทหลายคนก็มีมากกว่า 10% บางคนอาจจะถึง 20% เลยก็ตามแต่พวกเขาไม่จำเป็นจะต้องใช้ลูกปัดทองคำที่ดำปันทั้งหมด 10,000 เมตรและถ้าหากใช้อย่างมีเหตุผลบรรพบุรุษที่ดำปานจะสามารถติดกำเนิดขึ้นมาได้มากกว่า35 คนบริษัทสิทธิ์จุดจบเจ้าไม่ต้องการลูกปัดทองคำจิตบันมากมายนักท่านสามารถบริจาคลูกปัดทองคำจิตบันส่วนเกินให้กับประตูสิทธิ์เกี้ยวของว่างเปล่าได้หรือไม่และแน่นอนว่าประตูศักดิ์สิทธิ์เกี้ยวของว่างเปล่าจะไม่ทำให้เจ้ารู้สึกสูญเสียเจ้านั้นจะสามารถยกระดับไปอย่างบรรพบุรุษจำบังคันห้าได้อย่างแน่นอนและประตูสิทธิ์เกี้ยวของว่างเปล่าจะพยายามเป็นเด่นที่เพื่อมอบทรัพยากรในขอบเขตบรรพบุรุษจำบังคันห้าทำการฝึกฝนเจ้าไปยังขอบเขตสูงสุดของบรรพบุรุษจำบังคันห้านอกจากนี้ข้าจะผู้คุ้มกันและให้สมบัติศักดิ์สิทธิ์จิตบันแก่เจ้าบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เทียนเจ้าได้กล่าวขึ้นมาโอเคข้าตกลงเย่เทียนทำการพยักหน้าตอบรับเขารู้ตัวว่าเขานั้นไม่สามารถไปเสร็จได้ต่อมาเย่เทียนก็ได้เดินทางมาพบกับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เที่ยวของว่างป่าบริษัทศักดิ์สิทธิ์จบเจ้าเก่งไปอย่างมากบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เที่ยวของว่างป่าได้รู้สึกตกใจท่านผู้นำข้าแค่โชคดีเท่านั้นเย่เทียนกล่าวตอบกลับด้วยความถ่อมตัวอย่าได้ถ่อมตัวกับข้าเลยเจ้าสามารถคว้าเอาลูกปัดทองคำที่ดำปานกลับมาได้จากมากป่าซึ่งมันเพียงพอที่จะพิสูจน์ความพยายามของเจ้าก็อยากรู้จริงๆว่าเจ้านั้นได้ทำการศึกษาวิทยาสุดถึงขอบเขต365ประเภทจริงหรือไม่เย่เทียนดูว่าเขานั้นไม่สามารถปิดบังได้เพราะเขาชั่วร้ายไปอย่างมากในครั้งนี้ทุกคนนั้นต่างต้องสงสัยใช่แล้วเย่เทียนพยักหน้าตอบรับเมื่อเห็นว่าเย่เทียนยอมรับในเรื่องนี้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวของว่างป่าก็อดไม่ได้ที่จะสูดหายใจเข้าและบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เทียนดาวก็ตกตะลึงเช่นกันแม้มันจะมีการคาดเดาแต่พวกเขานั้นก็ยังคงต้องตกใจเมื่อรับการยอมรับจากเย่เทียนเรียงสุด365ประเภทอย่างนั้นเลยดูเหมือนว่าเจ้าจะสามารถให้กำเนิดทักษะปรมาจารย์เตรียมบันแห่งชีวิตในขอบเขตเป็นสุดได้แล้วบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวของป่าได้กล่าวขึ้นมาเย่เทียนทำการพยักหน้าตอบรับนี่มันดีไปอย่างมากเจ้ารู้หรือไม่ว่าโอกาสที่สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษจำบางขั้น6โดยการจารึกดึงสด365ประเภทบนหอคอยที่ดำรงนั้นมีเท่าไรมันมีเท่าไรนั้นเย่เทียนรู้สึกอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อยมันคือ 50% บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวของป่าได้กล่าวขึ้นมาว่าบรรพบุรุษที่ดำบางขั้น6หนึ่งขั้นที่จารึกเป็นสด100ประกาศบนหอคอยจะลงด่านมีเปอร์เซ็นต์ในการยกระดับไปอย่างบรรพบุรุษจำบางขั้น6เพียงแค่1 ใน 100เท่านั้นนี่ก็เป็นหนึ่งในผลเช่นกันที่บรรพบุรุษจำบางขั้น6หายากไปอย่างป่าในภูมิภาคจิตบันทั้งหมดตราบใดที่เจ้าไม่รุ่งโรจน์เจ้าก็เกือบจะแน่นอนที่จะสามารถกลายเป็น บรรพบุรุษจำบันขั้นหกภายในอนาคตเราจะไม่สามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษจำบันขั้นหกภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและถ้าหากบรรพบุรุษจำบันขั้นหกจะกำเนิดขึ้นมาสถานะของอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงก็คงจะสูงไปอย่างมากคงไม่น่าอายเหมือนกับตอนนี้ทันใดนั้นน้ำเสียงของบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เกี้ยวว่างเปล่าก็ได้เปลี่ยนไปแต่แน่นอนว่ามันก็มีตัวตนที่จะเรียกเวียงสุดเหนือระประเภทที่มีพลังต่อสู้ที่อยู่ยงคงกระพันในระดับเดียวกันพวกเขานั้นจะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆในภายหลังมันมีมรดกการจารึกเพียงแค่สองประเภทเท่านั้นเกี่ยวกับเพียงสุด100ประการภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงและภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงของพวกเรามีเพียงมรดกวิญญาณเจบันเท่านั้นที่สามารถทำได้เย่เทียนพญานาคตรับอย่างเข้าใจแต่ทราบแต่ไม่ว่าไม่มีพระพุทธจำบันจำบันเท่าใดที่สามารถเข้าใจวิเรียงสุดได้ถึง365ประเภทที่กำเนิดขึ้นมาภายในภูมิภาคจิตบันทั้งหมดบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เกี้ยวของป่าได้ทำการกล่าวถามข้าเองก็ไม่รู้เย่เทียนทำการใส่หัวไปเซก่อนหน้าเจ้ามีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เกี้ยวของป่าได้ทำการตอบกลับแค่หนึ่งคนเท่านั้นเลยเย่เทียนด้วยตกใจแต่เมื่อเขาที่ยังความจากในการศึกษาเป็นสุด365ประเภทแรกก็ได้ทำการขอบแดงหอคอยเจนลง365ชั้นข้อนั้นจะดูว่ามันเป็นเรื่องปกติหอคอยเจมลง365ชั้นยังสามารถบังคับหลอมรวมกันได้ด้วยการช่วยเหลือของพระโดยสิกขันห้าถ้าหากพวกเขาทุ่มเทความพยายามทั้งหมดแต่ถ้าหากพวกเขาต้องการที่จะเข้าใจวิธีสุด365ประเภทนั้นมันนั้นแทบจะเป็นไปไม่ได้ไม่ได้มีบรรพบุรุษจำปานคนใดที่มีเป็นสุดมากมายขนาดนี้และพวกเขาก็ไม่ได้มีพรสวรรค์ทางพรสวรรค์สุดมากมายขนาดนั้นดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะสามารถทำการศึกษาปานดังนั้นจากนี้ไปอาจจะกล่าวได้ว่าเจ้าเป็นคนที่สองที่สามารถเข้าใจเพียงสุด365ประเภทและเจ้าคงจะทำการจารึกพวกมันทั้งหมดเอาไว้บนหอคอยเจนลง365ชั้นจะแน่นอนซึ่งเรื่องนี้ไม่สามารถบอกเล่าแก่โลกภายนอกได้บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เกี้ยวกับว่างเปล่าได้กล่าวขึ้นมาท่านปรมาจารย์ข้าเข้าใจแล้วแต่ถ้าหากเป็นแบบนั้นโลกภายนอกก็คงจะไม่เชื่ออย่างแน่นอนหากไม่มีทักษะปรมาจารย์ที่ดำปานในขอบเขตเป็นสุดความแตกต่างระหว่างความแข็งแกร่งก็คงจะไม่มากถึงขนาดนี้เย่เขียนได้กล่าวออกมาอย่าได้กังวลข้าจะบอกว่าเจ้านั้นเป็นสมบัติดำปานที่สามารถเพิ่มความแข็งแกร่งของทักษะปรมาจารย์ที่บันตา บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวของว่างเปล่ากล่าวจบพร้อมกับที่สมบัติที่มีออกมานี่คือสมบัติที่ดำปานหอคอยทองคำแห่งคำปานข้านั้นไม่สามารถบอกรายละเอียดของมันได้แต่แน่นอนว่าการใช้งานมันนั้นไม่ได้เป็นการเพิ่มทักษะปรมาจารย์ที่ดำปานแต่มันจะเป็นการป้องกันและช่วยชีวิตเท่านั้นแต่อะไรก็ตามหากเจ้าบอกว่าสามารถเพิ่มทักษะปรมาจารย์ที่ดำปานมันก็จะสามารถเพิ่มทักษะปรมาจารย์ที่ดำบันได้หลังจากที่เจ้าทำการขัดเกลามันแล้วหาโอกาสที่ใช้งานมันไปครั้งคราวนอกจากคำกล่าวของข้าแล้วบรรพบุรุษยมบาลคนอื่นก็คงจะสงสัยน้อยลงและเมื่อไรก็ตามที่เจ้าเข้าสู่บรรพบุรุษยมบาลขั้นหกแม้มันจะถูกเปิดเผยมันนั้นก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นขอบคุณปรมาจารย์นิกาเย่เทียนได้กล่าวขอบคุณทันใดนั้นเย่เทียนก็ทำการขัดเกลาหอคอยทองคำแห่งคำมั่นสัญญาและเขาได้ส่งมอบลูกปัดทองคำเป็นดำบัน240,000 เมตรให้กับบรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เคี้ยวหัวบอกอีกตัวนี่เป็นมรดกในการกลายเป็นบรรพบุรุษจำบันขันห้าข้ามอบมันให้แก่เจ้าก่อนที่บรรพบุรุษศักดิ์สิทธิ์เขี้ยวของป่าจะจากไปเขาได้โยนมรดกและกล่าวกับเย่เทียนเย่เทียนรับมันเอาไปและทำการรองรับมรดกนี้อย่างรวดเร็วดังนั้นในขณะนี้เขาจึงรู้วิธีที่สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษจำบังขันห้าได้แต่หอคอยที่ดำรงจะต้องได้รับการฟื้นฟูมากกว่า9ครั้งนี่เป็นเพียงเงื่อนไขขั้นแรกและถือว่าเป็นเงื่อนไขที่ง่ายที่สุด
ตั้งแต่บรรพบุรุษเยอรมันขั้นสี่ในขอบเขตสูงสุดไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษเยอรมันขั้นห้ามันจำเป็นจะต้องบรรลุเงื่อนไขสามประการ ประการแรกก็คือการบ่มเพาะหอคอยเจิมลง9ครั้งถ้าหากสามารถทำสำเร็จก็จะสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษเยอรมันขั้นห้ากึ่งขั้นได้เงื่อนไขที่สองก็คือจะต้องทำการฝึกฝนร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดให้มีความแข็งแกร่งเราจะต้องทำการฝึกฝนให้มันมีความแข็งแกร่งมากกว่า9ครั้งร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดก็สามารถฝึกฝนได้เช่นกันอย่างนั้นหรือเย่เทียนรู้สึกประหลาดใจร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดของเขาก็คือร่างกายไปเรียนสุดจิดำปานมันเป็นร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดที่ถูกคอมเมนต์ขึ้นมาจากมรดกไปเรียนสุดจิดำปานและในขณะนี้เขาก็ทราบแล้วว่าร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดนั้นสามารถทำการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้แต่เขานั้นไม่เคยทำการฝึกฝนมาสักครั้งเลยและถ้าหากต้องการที่จะฝึกฝนร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดคุณจะต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมากเพราะมันต้องใช้ความพยายามทั้งสองอย่างนี้จะเต็มที่แต่แน่นอนว่าจุดที่สำคัญที่สุดก็คือมันจะต้องอาศัยทักษะปรมาจารย์ที่ดำบันในชีวิตและกระบวนการนี้ก็จะต้องอาศัยการเพาะของมรดกทักษะปรมาจารย์ต้นกำเนิดในชีวิตซึ่งมันเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากและเป็นสิ่งที่กอรางทั่วไปไม่สามารถครอบครองมันได้หากคุณทำการฝึกฝนทักษะร่างกายเป็นจุดในชีวิตนี้ การฝึกฝนร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป อาจจะเรียกว่าสองเงื่อนไขแรกนี้ใช้เวลาเพียงไม่นานนักและไม่ได้มีความยากมากเลย ความยากที่แท้จริงอยู่ที่เงื่อนไขที่สามซึ่งเป็นสาเหตุในการกักขังบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าครึ่งขั้นจำนวนกันไปทั่วนั่นก็คือการดูดซับภัยพิบัติดึกดำบรรพ์ภัยพิบัติดึกดำบรรพ์จะถือกำเนิดขึ้นในทะเลสีดำดึกดำบรรพ์และในช่วงเวลาที่ยาวนานภัยพิบัติดึกดำบรรพ์บางส่วนจะถือกำเนิดขึ้นมาแบบสุ่มภายในที่สักแห่งของทะเลสีดำดึกดำบรรพ์และเมื่อมันปรากฏออกมาบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าเหล่านั้นก็จะทำการขโมยมันไป ส่วนบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ทั่วไปที่ต้องการได้รับภัยพิบัติดึกดำบรรพ์นั้นโอกาสความเป็นไปได้แทบจะเป็นศูนย์เว้นแต่ว่าจะมีความโชคดีจริงๆซึ่งบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าเหล่านั้นไม่สามารถค้นพบมันได้นอกจากนี้ประตูศักดิ์สิทธิ์ขั้นห้ายังมีช่องทางได้รับภัยพิบัติดึกดำบรรพ์อีกด้วยแต่จำนวนของมันนั้นมีน้อยไปอย่างมากและต้องใช้เวลาในการสะสมเป็นเวลานานบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ของประตูศักดิ์สิทธิ์ขั้นห้าภายในอาณาจักรวิญญาณขั้นสูงต่างก็ทำการควบคุมภัยพิบัติดึกดำบรรพ์นี่เป็นสาเหตุที่ว่าทำไมประตูสวรรค์ขั้นสี่ไม่สามารถให้กำเนิดบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าได้เนื่องจากพวกเขาไม่สามารถได้รับซองแดงจากภัยพิบัติดึกดำบรรพ์แม้แต่น้อยแต่แน่นอนว่าแม้ว่าเขาจะมีภัยพิบัติดึกดำบรรพ์อยู่แต่โอกาสที่สามารถกลายเป็นบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้านั้นก็มีน้อยไปอย่างมากเพราะท้ายสุดแล้วภัยพิบัติดึกดำบรรพ์นั้นก็แค่ทำให้บรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าถึงขั้นมีสิทธิ์กลายเป็นบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าเท่านั้นแต่โอกาสความสำเร็จของบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าถึงขั้นแต่ละคนนั้นล้วนแต่มีระดับที่แตกต่างกันและถ้าหากล้มเหลวมันก็จะหายไปยกตัวอย่างเช่นผู้อาวุโสของสาขาที่เป็นบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าถึงขั้นของประตูศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่าพวกเขาได้รับส่วนแบ่งจากภัยพิบัติดึกดำบรรพ์มาเช่นกันแต่หลังจากที่การยกระดับล้มเหลวพวกเขาก็จะไม่มีส่วนแบ่งเว้นแต่ว่าพวกเขาจะมีส่วนช่วยเหลือนิกายอย่างใหญ่หลวงพวกเขาก็อาจจะมีโอกาสได้รับส่วนแบ่งเพิ่มเติมเป็นครั้งที่สองอัตราความสำเร็จของบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้าครึ่งขั้นที่สามารถยกระดับไปสู่ขอบเขตบรรพบุรุษดึกดำบรรพ์ขั้นห้านั้นมันมีความสัมพันธ์กับจำนวนความเพียงสุดและยังมีความสัมพันธ์กับทักษะปรมาจารย์ดึกดำบรรพ์แห่งชีวิตอีกด้วยเช่นเดียวกับบริษัททั่วไปพวกเขามีอัตราสำเร็จเพียงแค่ 10% แต่หากทำพ่อแต่เพียงสุดได้ถึง100ประเภทพวกเขาก็จะมีทักษะปรมาจารย์ดึกดำบรรพ์แห่งชีวิตมากกว่า2ชนิดและอัตราสำเร็จของพวกเขาก็อยู่ที่มากกว่า 20% แต่คนอย่างเย่เทียนนั้นมีอัตราสำเร็จอยู่ที่ 50% ดังนั้นไม่ว่าคุณจะรับภัยพิบัติดึกดำบรรพ์มาก็ตามคุณก็ยังต้องการสมบัติอย่างเช่นลูกปัดทองคำดึกดำบรรพ์เพื่อที่จะเพิ่มอัตราสำเร็จของมันหากคุณสามารถรวบรวมลูกปัดทองคำดึกดำบรรพ์ได้มากกว่า 10,000 เมตรและได้รับส่วนแบ่งจากภัยพิบัติดึกดำบรรพ์
คุณก็จะสามารถกลายเป็นบุตรบังคันห้าได้ 100% แต่อย่างไรก็ตามการได้รับลูกปัดทองคำที่ดำบัน10,000 เม็ดนั้นเป็นเรื่องยากขนาดใดและในทางกลับกันถ้าหากคุณทำการรวบรวมภัยบัติดำบันด้วยตัวเองมันก็ยังคงมีความหวังอยู่เพราะท้ายที่สุดแล้วถ้าหากคุณเข้าร่วมกับโดสิขั้นห้าและกลายเป็นมนุษย์ดำบันขั้นห้าครึ่งขั้นคุณก็จะรับส่วนแบ่งภัยบัติดำบันอย่างฟรีๆภายใต้สถานการณ์ปกติถ้าหากไม่มีภัยบัติดำบันบรรพบุรุษดำบันขั้นห้าครึ่งขั้นก็สามารถมีความหวังที่จะไปถึงขอบเขตบรรพบุรุษดำบันขั้นห้าได้เช่นกันแต่อัตราสำเร็จของมันนั้นอาจจะเป็นเพียง1 ใน 1,000 รายและในแต่ละครั้งที่ล้มเหลวอัตราความสำเร็จก็จะน้อยลงเรื่อยๆจนในที่สุดโอกาสทั้งหมดก็ได้หายไปตลอดกาลแต่ถ้าหากมีภัยบัติดำบันอัตราความสำเร็จของบริษัททั่วไปก็อาจจะเพิ่มขึ้น 10% แต่แน่นอนว่าถ้าหากร่างกายไม่ได้แข็งแกร่งจิตใจไม่ได้มีความแข็งแกร่งการขัดเกลาภัยบัติดำบันไม่เพียงแต่จะนำไปสู่การล้มเหลวแต่อาจจะนำไปสู่ความตายอีกด้วยกล่าวโดยสรุปแล้วยิ่งทำการบ่มเพาะมากเท่าไหร่โอกาสความสำเร็จก็จะเพิ่มขึ้นแม้ว่ามันจะล้มเหลวแต่มันก็ไม่ทางที่จะตกตาการบ่มเพาะหอคอยจำนวนมากกว่า9ครั้งการฝึกฝนร่างกายของประชาชนต้นกำเนิดมากกว่า9ครั้งเราจะต้องได้รับภัยบัติดำบันนี่คือเงื่อนไขทางสัมปการถ้าหากคุณต้องการเพิ่มอัตราความสำเร็จคุณก็จะต้องจัดเตรียมลูกปัดทองคำจิตวันตะวันป่าไม่เช่นนั้นมันก็ขึ้นอยู่กับโชคชะตาเย่เทียนได้รู้แจ้งจะสมบูรณ์แต่อย่างไรก็ตามบรรพบุรุษระบังคันหักถึงขั้นตะวันป่าของประตูศักดิ์สิทธิ์ที่ว่างเปล่าไม่ได้มีลูกปัดทองคำที่ดำปันแม้พวกเขาจะรับส่วนแบ่งภัยบัติดบันป่าพวกเขานั้นต่างก็อาศัยโชคของตัวเองเพื่อทำการยกระดับบรรพบุรุษระบังคันห้าสิ่งพวกเขาส่วนใหญ่นั้นต่างก็ล้มเหลวแต่นั้นพระอาจจะมีบุตรบังคันห้าถึงขั้นบางคนที่ยังคงเก็บภัยบัติดำบันเอาไว้รอให้โอกาสที่จะเพิ่มความสำเร็จของตัวเองก่อนจากนั้นก็ทำการยกระดับเข้าสู่ขอบเขตพระบุตรบังคันห้าโชคดีที่เราเข้าร่วมกับโรสิตเกี้ยวว่างป่าไม่เช่นนั้นถ้าหากเราทำทุกอย่างด้วยตัวเองแม้ว่าเราจะรับมรดกนี้มาก็ตามการที่สามารถกลายเป็นบุตรบังคันห้าโดยไม่ได้มีภัยบัติดำบันตั้งแต่แรกนั้นมันก็คงจะเป็นเรื่องยากไปอย่างป่าเย่เทียนได้ถอนหายใจของตัวเองในขณะนี้เขาไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับขอบเขตพระพุทธบังคันห้าอีกต่อไปเพราะท้ายสุดแล้วเขามีลูกปัดทองคำจิตวันมากมายและเขาสามารถกลายเป็นบรรพบุรุษบังคันห้าได้เมื่อฝึกฝนไปถึงระดับเข็มกัดอย่างแท้จริงซึ่งกระบวนการนี้จะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมากแต่ตัวเขาเองก็ได้ทำการรวบรวมทรัพยากรเอาไว้มากมายและประตูศักดิ์สิทธิ์ที่ของเขายังได้สัญญาว่าจะทำการจัดหาทรัพยากรให้เขาในการบ่มเพาะดังนั้นเขาจึงไม่จำเป็นจะต้องกังวลเกี่ยวกับทรัพยากรหอคอยจะจำนง และร่างกายของบชนต้นกำเนิดนั้นสามารถบ่มเพาะได้ในเวลาเดียวกันแต่โดยทั่วไปแล้วหอคอยจำนวนจะถูกบ่มเพาะก่อนและเมื่อหอคอยจำนวนได้ถูกบ่มเพาะขึ้นมาระดับหนึ่งร่างกายของบชนต้นกำเนิดก็จะถูกบ่มเพาะด้วยเช่นกันและความเร็วในการบ่มเพาะของมันก็จะเพิ่มขึ้นหลายเท่าเย่เทียนได้คิดกับตัวเองถ้าหากคุณทำการฝึกฝนหอคอยจิตดำตรงเจตจำนวนไม่ใช่ของคุณก็จะมีความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆและจิตวิญญาณขั้นสูงก็จะถูกหลอมรวมเข้ากับเจตจำนงเพียงสุดและทักษะปรมาจารย์ที่เป็นชีวิตเพื่อทำการบ่มเพาะร่างกายของบชนต้นกำเนิดเพราะฉะนั้นยิ่งมีเป็นสิทธิ์มากเท่าไหร่ประสิทธิภาพในการบ่มเพาะก็จะดีขึ้นเท่านั้นโดยปกติแล้วเย่เทียนจะได้ทำการฝึกฝนหอคอยจิตมังกรและเมื่อบ่มเพาะหอคอยจิตมังกรเสร็จสิ้นการบ่มเพาะร่างกายของบชนต้นกำเนิดก็จะมีความง่ายยิ่งขึ้นเมื่อเริ่มทำการบ่มเพาะก็ได้กลัวเย่เทียนได้ทักษะเพียงชุดที่จบที่มีเพียงสุดมากกว่า365ประเภทเริ่มทำการบ่มเพาะหอคอยจิตมังตรงภายใต้การนำผลพิเศษหอคอยจำนวนของเย่เทียนเริ่มถูกขัดเกลาทีละนิดซึ่งกระบวนการนี้ต้องการใช้ทรัพยากรบางประเภทเพื่อเสริมสร้างหอคอยจำนวนของเขาและด้วยวิธีนี้เท่านั้นที่เต็มนวิสิของเขาจะรับการยกระดับขัดเกลาขัดเกลาขัดเกลาเย่เทียนพยายามบ่มเพาะหอคอยจำนวนจะบาข้างโดยไม่สนการใช้ทรัพยากรใดๆแม้แต่น้อยนอกจากนี้ประเดี๋ยวสิเชี่ยของว่างป่ายังมีสมบัติบางชิ้นที่เหมาะสมสำหรับการบ่มเพาะหอคอยจิตดำตรงและมีผลในการเสริมสร้างบางประการดังนั้นเย่เทียนจึงเดินทางไปหาสมบัติดังกล่าวเพื่อเร่งความเร็วในการบ่มเพาะของเขาหลังจากที่ผ่านไป10,000ยุคจิตดำปานเย่เทียนก็ประสบความสำเร็จในการบ่มเพาะสำเร็จการใช้เป็นสุด365ประเภทเพื่อทำการฝึกฝนนานมันใช้เวลานานเป็นอย่างมากกว่าที่มันจะสำเร็จนี่มันยากเกินไปแล้วเย่เทียนได้กล่าวภายในใจของตัวเองเอาละครับจบไปแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอาไว้ผสมกันตอนในพรุ่งนี้ครับว่าเหตุการณ์ก็จะไปในอะไรกันแน่นะครับผมเอาละครับถ้าว่ากันใดขอไปนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวครับผมครับ